ความเป็นผู้รู้จริงเรื่องของวงการโทรทัศน์ไทยค่ะทำให้หลายสิ่งที่จำนงรังสิกุลคิดเอาไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะยังคงเป็นบรรทัดฐานในวงการสื่อถึงปัจจุบันค่ะในวาระครบรอบ 100 ปีชาตกาลบิดาแห่งวงการโทรทัศน์ไทยนะคะเหล่าลูกศิษย์จึงร่วมกันจัดคอนเสิร์ตเพื่อย้อนบรรยากาศถึงช่อง 4 บางขุนพรหมค่ะ คิดถึงวลนิดเพื่อรักษาความรักให้ยั่งยืน เนื้อหาจากเพลงกระแจจันทร์ที่แม้ขับร้องโดยนักร้องรุ่นใหม่แต่ยังคงตรึงใจ ต้นฉบับนี้จากน้ำเสียงของฉลองศรีมเสถียรและอารีนักดนตรีสองบุคลากรคุณภาพของช่อง 4 บางขุนพรหมที่ทำให้เพลงนี้เป็นที่นิยมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยเมื่อราว 50 ปีก่อน หนึ่งในบทเพลงแห่งความหลังนำมาขับร้องอีกครั้ง เพื่อรำลึกและเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นคอนเสิร์ต 100 ปีชาตกาลคุณจำนงรังสิกุล บิดาแห่งโทรทัศน์ไทย ไม่เพียงบัญญัติศัพท์เพลงลูกทุ่งจนเป็นเอกลักษณ์ที่เด่นชัดของบทเพลงที่สะท้อนวิถีธรรมชาติและชีวิตชาวไร่ชาวนา แต่จำนงยังผลิตรายการลูกทุ่งกรุงไทยที่โด่งดังไปทั่วเมื่อปี 2507 สร้างกระแสให้ผู้ชมผู้ฟังหันมาฟังเพลงลูกทุ่ง ยิ่งมีดารารับเชิญมาร่วมร้องเพลงด้วยแล้วก็สร้างความนิยมจนเป็นอีกรายการเพลงต้นฉบับที่ส่งอิทธิพลมาถึงรายการเพลงลูกทุ่งในปัจจุบัน
หัวหน้าก็มีความคิดว่าเอ๊ะเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขาร้องกันอยู่ในชนบท ทำยังไงถึงจะให้คนกรุงเนี่ยได้สัมผัสว่าเพลงลูกทุ่งนั้นมันมีเนื้อหาสาระที่น่ารักนะมันเป็นความซื่อๆของคน แล้วก็ไม่ใช่ว่าเพลงลูกทุ่งจะเป็นสิ่งที่ต้องคนดูถูกว่าเอ๊ะฉันเป็นคนกรุงฉันร้องเพลงลูกทุ่งไม่ได้หัวหน้าก็เลยหยิบเอาเพลงลูกทุ่งเข้ามาไว้ในรายการในจอสี่เหลี่ยม โดยใช้ชื่อว่าลูกทุ่งกรุงไทย แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยฝึกร้องเพลงลูกทุ่ง
บุคคลผู้เหมือนภาพฝันผู้นี้คือ จำนง รังสิกุล
จำนงรังสิกุลเป็นผู้บุกเบิก ปูพื้นฐานและพัฒนาวงการโทรทัศน์ไทย
คุณแม่ชอบล้อคุณพ่ออยู่บ่อยๆว่า
โดยนำความรักในสุนทรียศาสตร์หลายแขนงทั้งละครดนตรีและวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์เป็นรายการหลากหลายแนว
จำนงรังสิกุล ในฐานะข้าราชการประจำกรม
ทั้งสาระและบันเทิงเช่นลับแลกลอนสด
ได้ใช้ความรู้และประสบการณ์
ปัญหาพหมีและโต๊ะกลมไทยทีวี
ทั้งรายการข่าว เพลง
และยังเป็นผู้ก่อตั้งรางวัลเมขลาและโทรทัศน์ทองคำ
รายการศิลปวัฒนผลักดันให้เกิดการมอบรัฐ
สร้างคนวงการบันเทิงไว้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
และนั่นคือความเหน็ดเหนื่อย เพื่อคนทำงานโทรทัศน์เป็นครั้ง
คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา แต่คุณจำนงเป็นผู้ที่ให้กำเนิดทางด้านวิชาชีพ ที่มีทุกวันนี้เพราะคุณจำนงรังสิกุลค่ะ ท่านสั่งสอนเราท่านอบรมเราให้เราเนี่ยเป็นนักแสดงที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถแสดงได้ทุกบทบาท แล้วก็สามารถจะร้องเพลงได้ทุกๆแนว คนที่เข้าไปทำงานช่องสี่นะคะ ลูกๆของท่านเนี่ยจะต้องทำได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาคหนังเล่นละครร้องเพลง
นะคะในฐานะที่พวกเราทุกคนทีวีช่องสี่บางขุนพรหมเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของท่านและเป็นผู้ที่ปั้นท่านปั้นแล้วก็อุ้มชูพวกเรามานะคะก็ทำให้ท่านเพื่อระลึกถึงพระคุณท่านนะคะที่เป็นผู้ก่อตั้งทีวีช่องเป็นผู้ที่วางพื้นฐาน รายการทางทีวีช่อง 4 ค่ะ คอนเสิร์ตนี้จะได้ดูการจัดรายการในยุคทีวีช่อง 4 เปิดใหม่ๆนะคะในยุค 15 ปีแรก แล้วก็จะได้ความสนุก แล้วก็จะได้ซึมซับ ความสุนทรีของเนื้อของเพลงในยุคพรานบูรณ์ในยุคล้วนควันธรรม
การแสดงและบทเพลงไพเราะทั้งจากรายการเพลงลูกทุ่งกรุงไทยและการตอบปัญหาพาหมีนำกลับมาให้ชมอีกครั้งเพื่อรำลึกถึงรายการโทรทัศน์ยุคก่อนรวมถึงบุคคลสำคัญผู้วางรากฐานให้วงการโทรทัศน์ไทยในคอนเสิร์ต 100 ปีชาตกาลคุณจำนงรังสิกุลจะแสดงวันที่ 23 มิถุนายนที่โรงละครแห่งชาติ